ข้างหน้ามีคนว่ะ เอาเวน ลืมไปตัวไก่นี่หว่า ไม่มีชุบนะ ผมไม่ได้เติม <laughs> ไม่ได้เติมสับหนุนว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว ขอไม้แป๊บ นี่ไง อันน่ะ ก่อน เดี๋ยวก่อน ได้แล้วได้แล้ว อืม อ่า ไปไหนละ ต้องวางมวยไหนแล้วอย่างเงี้ย สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผม ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Last Island of Survival เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมก็มาลงต้นเซิร์ฟเหมือนเดิมนะ ตอนนี้ยังเพิ่งลงมาเลยเนี่ย นี่คือลงปุ๊บเจอคนนี้ปั๊บเลยนะ เดี๋ยวผมจัดการคนนี้ก่อน มันนักเลงมันจะหวดผมมาเมื่อกี้ ผมต้องแก้แค้นนะ บังอาจมาหวดผม วิ่งหนีเฉยเลยว่ะ เมื่อกี้ยังวิ่งไล่หวดอยู่เลย มา มาดิครับ ยังไง เอาโห ผมรูดจอ ดันตีถูกด้วย ก็มาดิครับ มาดิครับ โดน โดน เอาดิ ยังไงล่ะ เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ โอ้โห ไม่มีท่าเต้นด้วย โอ้โห คือมันตัวไก่อะ ผมลองเอาตัวไก่มาเล่นนะทุกคน มาลงพวกตรงไอ้อะไรนะ โซน global อะ เออ ลองดู ทุกคนตอนนี้เราก็ต้องเริ่มต้นฟาร์มอะไรก่อนนะ ผมเห็นว่ามันมีคนเปิดร้านขายของเลย เอาปืนกลเบามาขาย ผมก็เลยคิดว่า เดี๋ยวจะ เอาปืนกลเบา <laughs> ไปซื้อดีกว่านะ ขี้เกียจหา หายากเหลือเกิน หายากก็ต้องใช้ วิธีการซื้อนะครับ ใช้เงินแก้ปัญหา <laughs> ถ้าหาไม่ได้
A few moments later.
ทุกคนเราได้อะไรครบแล้วตอนนี้ก็ เดินมาถึงร้าน หวังว่าจะไม่มีใครดักผมนะ โอเค เรียบร้อย ซื้อมาแล้วทุกคน รีบกลับบ้านดีกว่า เดี๋ยวจะไม่ถึงบ้านเอานะ ไม่ใช่อะไร รีบไป รีบไป โอเค มาแล้วครับทุกคน ปืนถึงบ้านโดยสวัสดิภาพนะ ไม่โดนอะไร ผมก็รอบนี้ผมมาลงกับมาลงกับแค่ A ขุนโจรนะทุกคน คนหนึ่งนะ แล้วก็ A ตามเพื่อนมาอีกคนหนึ่ง อาจจะมีเพิ่มอีกสักคนนึงก็คือครบตี้พอดีอะไรเงี้ย คือผมกะมาเล่นแค่ขำๆนะ มาลองลง global ด้วยไง เอานี่คือเอาตัวไก่มาหมดเลยนะ ไม่ได้เอาตัวหลักมาทุกคน แบบพรสวรรค์ไม่มีอ่ะ พรสวรรค์ศูนย์นะทุกคน อืม มีแต่ตัวทัวร์ยกแก๊งนะทุกคน ตอนนี้ก็เดี๋ยวเราเริ่มสร้างบ้านกันเลยนะทุกคน เพราะว่า ยังไม่ได้ขึ้นบ้านเลยเลย เรา ผมว่าผมจะตั้งบ้านตรงท่าเรือเนี่ยแหละเหมือนเดิมนะ มันง่ายดีทุกคน เจอคนก็ง่าย แล้วก็ วิ่งฟาร์มก็คิดว่าน่าจะง่ายนะ พวกวิ่งตามห้องบัตรห้องอะไรอย่างเงี้ย เออมันง่ายดี อันนี้ผมทำพวก เตาเตาอะไรให้พร้อมก่อนแล้วกันเนาะ เตรียมพร้อมสำหรับ การรบ อัพบ้านไว้ก่อนนะทุกคน เอาชัวร์ไว้ก่อน เพิ่ง เพิ่งขึ้นแต่ก็แตกได้นะบ้าน ไปแป๊บเดียวอาจจะพังได้นะ แต่ถ้า ไม่แน่นหนาพอเนี่ย ก็ มีก็อัพอัพไปก่อนเนาะ ก็รับของมาให้หมดนะ เอามาใช้ทุกคน โอ้โหย แม่งซัดกลเบาผมแล้ว ผมยังไม่ได้ใช้กลเบาเลย เมื่อกี้เอามายังไม่มีอะไรเรียนนะทุกคน อื้อหือ มันเปลี่ยนเป็นพกยิงด้วยว่ะ นี่ทุกคนมีน้อง น้องปักนะทุกคน น้องปัก น้องปักมาช่วยเล่นนะ เหมือนน้องไปได้ปืนมาจากที่อื่นทุกคน เอามาต่อยอดแล้วเนี่ย เหมือนจะยิงได้นะ ผมวิ่งไปเก็บของก่อน เอาแล้วทุกคนรู้สึกว่าตอนนี้ จะมีปืนใช้กันแล้วนะ <laughs> หลังจากที่อดอยากมานะ นั่งตีถังตีอะไรหาของนะทุกคน มา โอ้โห มีบัตรครบเลย สวยเลยอย่างงี้ หัวเหล็กด้วย ของเต็มว่ะ อุ้ย อะไรวะ เดี๋ยวเอาของเก็บก่อนนะทุกคน ได้อยู่ ได้อยู่ บวกกันแถวบ้านเนี่ยแหละ ไม่ต้องไปไหนเลยเนี่ย <laughs> ยิงกันอยู่แต่แถวบ้านเนี่ยแหละ ท่าเรือนี่มันบวกกันดีเหลือเกิน นี่ทุกคนเราบ้านเราก็เริ่มแข็งแกร่งขึ้นมาอีกหน่อยนะ หลังจากเผาของได้ก็ รีบอัพหิน เอ้ยไม่ใช่ รีบอัพเหล็กเลยนะ
Okay.
หินเอาไม่อยู่อ่ะ ต้องเหล็กเลยตอนนี้ ถ้าเป็นไปได้นะจะอัพไฮเลยทุกคน แบบช่วงต้นเกมมันยังมันเอาชัวร์ไง ยัง raid ไม่ได้ raid ได้คือมันเปลืองมากอ่ะ ไม่ไม่มีเขาไม่ raid กันหรอก ผมคิดว่านะ นี่เราก็เตรียมของเตรียมอะไรให้พร้อมนะทุกคน ตอนนี้ได้กลเบามาก็ต้องเรียน แต่ว่าก็ อะไรยังไม่ยังไม่ครบไงตอนเนี้ย ต้องไปหาอะไรมาเรียนก่อนนะทุกคน ขาดอีกร้อยกว่า ไป หาอะไรกันต่อทุกคน
A few moments later.
โอเคทุกคนตอนนี้เราได้อะไรครบแล้วเนาะ มาเรียนกันเลย กันพลาดก่อนนะ เอา ปืนกลเบาไว้ก่อน กระบอกแรกนี่มันหายากจริงๆนะทุกคน แต่หลังจากเรียนแล้วมันก็ไม่มีอะไรหรอก แต่ก่อนก่อนจะได้นี่คือเป็นเรื่องเป็นเรื่องยากอะ ยิ่งถ้าเซิร์ฟคนเยอะๆต้นเซิร์ฟนี่เป็นอะไรที่ไม่ง่ายเท่าไหร่นะกลเบากระบอกแรก ถ้าไม่ดวงได้จากบอทอะไรอย่างเงี้ยเออก็นั่นแหละยาก ไม่เป็นไรตอนนี้ได้มาแล้วนะ เรียนเรียบร้อย กันพลาด นี่ก็พร้อมจะออกไปลุยได้ทุกคน อ่ะอย่างนี้เรียบร้อยพร้อม ออกลุยดีกว่า ทุกคนเมื่อกี้ผมอัดไว้ไม่ทันอ่ะ ผมผมเข้าใจผิดอีกแล้ว ผมนึกว่าผมกดกดอัดอยู่อ่ะ จริงๆไม่ได้อัดนะทุกคน เมื่อกี้คือ เอยิงเรียบเลยเมื่อกี้ ผมไปช่วยเก็บของ ไปช่วยน้องเก็บของมานะ เออ น้องมันยิงตัวเมื่อกี้มีบ้านบอทอะไรเงี้ย เออ แล้วแบบคน ลุมตรงบ้านบอทเต็มเลยอะ ยิงไปยิงมาสุดท้าย ได้ของมาทุกคน เนี่ยผมไปช่วยเก็บมาตอนนี้กำลังเอากลับบ้าน ก็ตรงที่เขาบวกกันก็ไม่ได้ไกลบ้านเท่าไหร่ไง เดินนิดเดียวก็ถึงแล้วอะ สบายเลยทุกคน ได้ของมาเพิ่มเต็มเลยทีนี้ เสียดายว่ะ ผมนึกว่าผมกดอัดอยู่อะ โอ้โห แม่งไม่น่าพลาดเรื่องง่ายๆแบบนี้เลยนะ เซ็งเลย ทุกคนเมื่อกี้ได้กางเกงไฮมาด้วย เซิร์ฟวันแรกๆแม่งมีกางเกงไฮแล้วอะอะไรวะ โคตรเร็วเลยอะ แต่ก็นั่นแหละครับ ก็ตอนนี้ก็เดี๋ยวจัดของอะไรเสร็จแล้วก็ออกไปลุยต่อนะทุกคน จะได้ไม่เสียเวลา ต้นเซิร์ฟนี่เป็นอะไรที่ยิงกันมันนะสนุก ต้องรีบเล่น นี่ตรงบ้านบทนี่มันยัง บวกกันไม่จบสักทีนะ มาเรื่อยๆเลยว่ะทุกคน เนี่ยมาอีกแล้วนะ โอ้โห ไม่โดนเลย ยิงยากซะเหลือเกิน ทางบ้านบอทก็ยิง ทางถนนก็ยิง จะโดนล้อมเอาผม ไม่ตาย เอ้า อืม ไม่ตาย เติมเลือดก่อน ฟาร์มมาลูกมันน้อยทุกคน ต้องยิงแบบ ชัวร์ๆหน่อยอะไม่งั้นตาย โอ้ นั่นกดชุบเปล่าวะ โอ้โห ไม่โดนเลย ผมว่าเป้าตรงอะ โอ้เรียบร้อย ทีมงานยังมาไม่ทันนะทุกคน เอื้อ นี่กลับมาใหม่ทุกคน เมื่อกี้ทีมงานไม่พร้อมนะ ผมดันไปคนเดียวไง โดนเขาลุมเลย อ่ะรอบนี้ทีมงานผมมาละ สามพวกลุมกันอยู่ตรงนี้เนี่ย พวกผมพวกนี้แล้วก็พวกที่อยู่ในบ้านบอทนะ พวกในบ้านบอทเขาไม่ออกมาเว้ยเขาก็ยิงจากในบ้านออกมา เขายึดบ้านบอทได้เขาปิดบ้านแล้วก็ยิงมันมีลูกกรงไง ไม่ตายปืนกลเบาแม่งเบาจริงๆ เนี่ยผมยิงเบาก็เบาบางทีเลขไม่ขึ้นอีก มันเซ็งตรงนี้แหละนะทุกคน นี่เนี่ยพวกนู้นเขาก็ยิงจากในบ้านออกมานะ รีบเก็บของก่อน เอจัดเรียบเลยนะ เอได้อูซี่ยิงเพลินเลยอะ ผมว่าแพทยังไงอูซี่นี่แบบกอดมากอะ บอกเลย ถ้าไม่โดนลูดหลังจริงๆนี่แตกยากมาก <laughs> หันไปสวนใครคือตายอะ มาได้ของเพิ่มนะทุกคนได้เกาะได้อะไร มาตรงนี้นี่ได้แต่ของไม่ต้องไปไหนเนี่ยบวกแถวบ้านเนี่ยแหละดี <laughs> ไม่ต้องเดินไกล แล้วทุกคน airdrop มาตอนนี้ก็ผมเข้ามาข้างในแล้วนะ เหมือน ตอนแรกยังไม่มีใครตอนนี้ชื่อขึ้นละ ผมไม่รู้ว่าเขาอยู่ตรงไหนบ้างนะผมดักอยู่แถวๆนี้ก่อน ตรงนู้นเนี่ย นี่เดินมาละ นั่นแหละเดินมาเช็ค มีการเดินมาเช็ค พวกไหนไม่รู้นะ ไปข้างหลังแล้ววะ มันมีรถถังด้วยนะเนี่ยทุกคนรถถังนี่ตัวป่วนเลยนะยิงโคตรเจ็บอ่ะโอ้โหดูดิ ยิงทั้งระเบิดยิงทั้งกล เขายังป้วนเปี้ยนแถวนี้ไม่ไปสักทีวะ ผมก็ไม่กล้าออกรถถังก็ยิงกดอยู่นะ เอ้ารถถังยิงแตกว่ะ เอ้าไอ้ไอคนวิ่งรอบๆแตกเดี๋ยวผมออกไปดูก่อนเผื่อมีปืนนะทุกคน เหือ ดูดูรถถังยิง โอเค เออตายหมด อีกตัวน่าจะไม่มีของนะคนมีปืนตายเมื่อกี้ เดี๋ยวเข้าไปดูตรงแอร์ดีกว่า บอทนะเนี่ยไม่ใช่คนนะบอทนะเนี่ย โอ้แล้วรถถังอยู่ตรงนี้ด้วย แล้วมันยืนอย่างนี้มันไม่ไปแน่เลยว่ะทุกคน ชิบหายละ เริ่มมีคนมาอีกแล้วอ่ะทุกคนมาเพิ่มเลย พวกใหม่ โอ้ยิงไม่โดนเลยว่ะอยู่โคตรไกล สถานการณ์แย่ว่ะเหมือนจะเสียเปรียบว่ะทุกคน
เพื่อนร่วมทีมล้มแล้ว
โอ้ตายแล้วหนึ่ง เหลือแค่สองนะทุกคนตอนนี้ รถถังก็ยิงคนก็มา <laughs> ไปไม่ถูกเลย อืมเจ็บ อืม เอ้า เวละปืนพัง พังคามือ โหเหลือแค่กลเบาอ่ะ ไหววะเนี่ย
เพื่อนร่วมทีมล้มแล้ว
ไปละ ตายรัวๆครับทีมงาน เอายังไงดี โอ้เขาวิ่งมาแล้วว่ะ โอ้โหนัดละเก้าเองอะโคตรเบาเลย โอ้ยิงโคตรเบาเลยอะ ใส่ก่อนเหล็กวะวะ เกือบ เกือบโดนระเบิด อืม ไม่ไหวว่ะทุกคน ยิงไม่เข้า โอเคมาต่อทุกคนหาคนดีกว่า ข้างหน้าเขาทำอะไรกันอยู่ไม่รู้นะเห็น เหมือนจะแทะบ้านหรืออะไรเปล่าไม่รู้นะเดินมาดู นะ ทำอะไรอยู่คนเดียว อืมกำลังแทะประตูอะทุกคน ทำอะไรอะนาย อุ้ย โอ้โห คุยด้วยนักเลงใส่ เขาตั้งตีออโต้ไว้ใช่ไหมเมื่อกี้ <laughs> หันมาคือแบบ หวดผมเฉย จะพังแล้วมาผมช่วยสานต่อนะ เอ้า มาไงวะ เดินมาจากไหนเนี่ย ข้างในมีสองคนวะ มาเรามาพังประตูกันดีกว่าทุกคน
Surprise, motherfucker.
โอ้โห มีปืนด้วยนี่เรา เออ โหยืนต้อนรับอยู่สองคน นี่ก็เป็นพนักงานต้อนรับ reception เปิดมาเจอ reception สองคน <laughs> โหต้อนรับด้วยลูกปืนนะ ดีนะแบบว่า เอา ตั้งบล็อกปิดว่ะ ถ้ายิงคมๆอาจจะตายได้นะเมื่อกี้อย่างน้อยก็อาจจะล้มไปคนหนึ่งอ่ะเอา ปิดใหญ่ปิดใหญ่ ไปดีกว่าทุกคนผมไม่ได้อะไรละผมคิดว่า ข้างหน้ามีคนสะกดรอยตามมาเว้ย เขาคิดว่าผมไม่เห็น นี่เรา นึกว่าผมไม่เห็นนะนั่นนะผมว่า เอ้าไม่ทัน ไม่มีอะไรตัวฟาร์มตัวเปล่า ข้างหน้ามีคนยืนนิ่งๆว่ะทุกคน มีสองคนอ่ะคนหนึ่งเขายืนนิ่งๆไม่รู้ทำอะไร เอ เอฟ เค เปล่า อืมร่วง เอาได้ยินเสียงปืนวิ่งเลยเมื่อกี้ยังนิ่งเลย เออ ยืนเป็นเป้านะเมื่อกี้ เห็นตั้งแต่ไกลเลยอ่ะแบบ ยืนนิ่งๆทำไมวะ กำลังเลือกเพลงอยู่ เปิดเพลงฟังอะไรอย่างเงี้ย มีปืนนะเนี่ยทำเป็นเล่น อืม มีรูดบัตรมีอะไรด้วย เอ๊ะ ก็ยังดี อืม ทำอะไรอ่ะ นี่ไง เหมือนหลงทิศนะนั่นอ่ะ หนึ่งอ้อมใหม่ กลัว นี่เรา เออ เมื่อกี้จะเดินไปเห็นเหมือนเขารู้ตัวแล้วผมต่อยก่อน โอเคฟาร์มาร์ทว่ะ เกาะเหล็กด้วย อ่า ได้เกาะเหล็กแล้ว อืมเอามาเก็บก่อน ก็เริ่มมีของมีอะไรขึ้นมาแล้วบ้านตอนนี้ อืมปงปืนอะไรก็เริ่มมาแล้วคน ลงแบบไม่มีพรสวรรค์นี่เอาเรื่องกันนะพรสวรรค์นี่ผมว่ามันก็ช่วยเยอะพอสมควรเลยว่ะ พอไม่มีเนี่ยมันเหมือน มันถึกน้อยลงเลือดน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยเออผมว่ามันถึกน้อยลงแล้วกันต้องใช้คำนี้ แต่ก็ยังพอได้อยู่ทุกคน ยังไงการยิงมัน เรื่องยิงมันก็ยังสำคัญอยู่อะเออ คือถ้าดันไม่ถึกด้วยแล้วยิงไม่โดนอีกแม่งยิ่งไปกันใหญ่เลยอะ ตอนนี้ผมรู้สึกว่ากลเบาเบามากเบาจริงเวลาไปยิงโดนพวกคนมีพรอะ โอ้ยเหลือแบบ ลดไปเยอะ รู้สึกได้ บางทียิงหมดแม็กมันจะตายป่าวะแอบคิดนะ ไปต่อดีกว่าทุกคนลุย บังเอิญเจอบ้านบอทว่ะทุกคน ก็ได้อะไรก็เอาไปให้หมดเลยนะ บ้านบอทช่วงต้นเกม เดี๋ยวมาเคลียร์ของดีกว่า ผมกะว่าเดี๋ยวได้อะไรไปย่อยให้หมดเลยมันอยู่ใกล้นิวเคลียร์อยู่อะ เดี๋ยวเดินไปย่อยตรงนิวเคลียร์เลยก็ได้ของ ง่ายดีนะทุกคน เหลือหมด เฮ้ยได้ไดด้วย โหดินปืนโอ้โห ดีนะเนี่ยของเยอะอยู่นะเนี่ย ได้กำมาพัน อ่ะเดี๋ยวเคลียร์แล้วก็เอาไปย่อยเนาะเอาอะไหล่แล้วก็เอาพวกเหล็กพวกเหล็กไฮอะไรอย่างเงี้ยอืม เอาไปเอาไปขาปืน
A few moments later.
นี่ก็เนี่ยได้อะไรมาก็เอาไปย่อยหมดเลยทุกคน ไม่ต้องเก็บไว้หรอก ย่อยมาให้หมดอ่ะ คนฟาร์มเว้ย นี่ ไม่รู้ฟาร์มมานานยัง ถ้าฟาร์มมานานนี่โกรธอะผมว่า อ๋อยังฟาร์มมาไม่เยอะ เพิ่งเดินไม่ไกลเพิ่งเดินไม่ไกลอย่างงี้ไม่ค่อยโกรธเท่าไหร่อาจจะแค่รำคาญ น่ามีคนมาเขายังไม่เห็นผมว่ะ เอาต้นไม้บังก่อน อันน่ะจะ ไปทางโน้นละ เรียบร้อย อืม ฟาร์มมานิดหน่อย โอเคครับทุกคนก็อันนี้ก็เป็นของในหนึ่งวันนะทุกคนที่ผมหามา อืมก็ลองเปลี่ยนดูทุกคน ตัวหลักผมมันพรสวรรค์เยอะใช่ไหมผมก็เลยลองมาคุยกับน้องอยากเล่นเซิร์ฟ global อะไรเงี้ยเซิร์ฟผู้เล่นใหม่แต่ว่าเราก็ เป็นผู้เล่นใหม่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไปเอาตัวไก่มาลงกันเนาะเออ ประมาณว่าจะได้แบบ แบบว่าไปลง global ได้ด้วยอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่า global มันเห็นมีใครบอกผมไม่รู้ว่าถ้าตัวหลักมันชั่วโมงมันเกินมันจะโดนแบนนะผมก็เลยนี่แหละ เอาตัวไก่มาลงกันลองดูก็ประมาณนี้ทุกคนของ จริงๆมันมีอะไรมากกว่านี้นะเยอะเลยอะนี่มันอาจจะแค่หนึ่งในสี่เองอะของทั้งหมดอะแต่แบบ ต้องต้องขอโทษจริงๆผมอัดมาได้ไม่หมดจริงๆอะแบบเครื่องผมมันมีจำกัดนะผมก็เลยเลือกผมต้องเป็นคนแบบต้องเลือกช็อตอะที่ผมจะอัดกดอัดไปอย่างเงี้ยบางทีช็อตนั้นมันดีแต่ผมดันคิดว่าไม่ดีเลยไม่ได้อัดอย่างเงี้ยก็เยอะอืมมันก็เลยแบบ พลาดไปเยอะสำคัญที่แบบฟาร์มวิ่งบัตรอะไรก็ไม่ได้อัดนะทุกคนเพราะว่ามันไม่งั้นคลิปมันจะยาวเกินเว้ยผมพยายามทำแล้วนี่ก็พยายามตัดให้มันสั้นที่สุดแล้วอะอืมประมาณนี้นะทุกคน ก็โอเคครับผมก็ถ้าชอบก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับผมแล้วก็กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยในการ ผมลงคลิปอะไรมันจะได้เตือนอ่ะประมาณนั้นทุกคน ส่วนคลิปนี้ก็จบเท่านี้แหละครับผมเดี๋ยวผมก็คงจะ แจกบ้านหรือไม่ก็ ทิ้งบ้านไว้อะไรอย่างเงี้ยทุกคนเพราะว่า กะมาทำแค่วันเดียวนะทุกคนไม่ได้อยากไม่อยากเฝ้าบ้านไม่อยากเฝ้าบ้านนะไม่มีคนเฝ้าทุกคนผมลงแค่สองสามคน อะไรอย่างเงี้ยอืมนั่นแหละโอเคก็ไปแล้วครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็ไปบ๊ายบายสวัสดีครับ